สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินนะครับได้แก้หลักนิยมนิวเคลียร์ใหม่ของรัสเซียนะครับก็สงวนสิทธิ์การใช้นิวเคลียร์ของตัวเองให้ได้เปรียบนะครับไม่จำเป็นนะที่จะใช้ในยามเพลี่ยงพล้ำเท่านั้นนะครับส่วนทางปฏิกิริยานะครับจากสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับก็โกรธนั่นเองไม่พอใจนะครับก็หาว่าอันนี้ เป็นการเล่นเกมแล้วก็นะเป็นการเผยหน้าที่แท้จริงของปูตินนะครับก็มาดูข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับเป็นอย่างไร ผู้ช่วยปูตินนะครับทิ้งการบอกใบ้ต่อบรรดาประเทศที่จะอยู่ระดับบนนะครับของรายชื่อเป้าหมายนิวเคลียร์ของปูติน รัสเซียนะครับจะปล่อยรายชื่อเป้าหมายนิวเคลียร์ของบรรดาประเทศต่างๆภายหลังการประกาศของปูตินถ้อยแถลงการใหญ่โดยเครมลินบนรายชื่อการป้องปรามนิวเคลียร์ของปูตินยูเครนนะครับสู่รายชื่อป้องปรามนิวเคลียร์ของปูตินหรือไม่ รัสเซียนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนได้กล่าวว่า เครมลินจะปล่อยหนึ่งรายชื่อนะครับของบรรดาประเทศต่างๆที่ซึ่งนโยบายนิวเคลียร์ประยุกต์ใช้ เปสคอฟนะครับได้ถูกสอบถามที่จะเปิดเผยต่อรายชื่อของบรรดารัฐต่างๆที่ซึ่งบรรดากฎระเบียบการป้องปรามนิวเคลียร์ใหม่ได้ประยุกต์ใช้ เสียงของดมิทรี เปสคอฟนะครับโฆษกของประธานาธิบดีรัสเซียมีใจความว่า แน่นอนที่สุดนะครับการป้องปรามนิวเคลียร์ได้กำลังถูกปรับปรุงแก้ไข ทำการนำเข้าสู่การคิดคำนวณของบรรดาองค์ประกอบต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นของความตึงเครียดซึ่งกำลังพัฒนาการควบคู่ไปกับเส้นรอบของชายแดนต่างๆของพวกเราเพื่อ นะเมื่อมันนะครับได้ถูกตีพิมพ์นะผมไม่สามารถตอบพวกคุณเกี่ยวกับสิ่งนั้นแต่เขาไม่ได้ระบุว่ายูเครนและเหล่าประเทศเนโต้ใหม่ได้ถูก รวมนะครับอยู่ในรายชื่อนั้นหรือไม่เขาได้กำลังพูดนะบนการปรับปรุงแก้ไขต่างๆนั้นในเอกสารนิวเคลียร์นะที่ได้ถูกประกาศโดยประธานาธิบดีปูติน เปสคอฟนะครับได้กล่าวว่าการเคลื่อนไหวนั้นจะรักษาเหล่าพันธมิตรตะวันตกของยูเครนจากการให้การสนับสนุนบรรดาการโจมตีต่างๆต่อรัสเซียเสียงของดมิทรี เปสคอฟนะครับโฆษกของประธานาธิบดีรัสเซียมีใจความว่า มันเป็นหนึ่งสัญญาณเตือนบรรดาประเทศทั้งหลายเหล่านั้นเกี่ยวกับผลที่จะตามมาต่างๆในกรณีของการเกี่ยวโยงของพวกเขาทั้งหลายในหนึ่งการโจมตีต่อประเทศของพวกเราด้วยหลากหลายทรัพย์สินต่างๆไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเป็นนิวเคลียร์ บรรดาหัวหน้าของรัฐต่างๆนะนักการเมืองและนักวิเคราะห์ที่มีสติความสุขุมได้เข้าใจแล้วอย่างดีสมบูรณ์แบบ ความจริงจังของบรรดาถ้อยแถลงของประธานาธิบดีปูตินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมาถึงสิ่งต่างๆเช่นนั้นเป็นเช่นหนึ่งการเผชิญหน้าที่ไม่เคยมีมาก่อนที่ถูกยั่วยุโดยการเกี่ยวโยงโดยตรงของเหล่าประเทศตะวันตกรวมถึงบรรดาประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในความขัดแย้งรอบยูเครน การตัดสินใจนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ของปูตินท่ามกลางนะครับรอยปี่แตกกับตะวันตก ปูตินนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะได้วางบรรดากฎระเบียบใหม่ต่างๆสำหรับรัสเซียที่จะมีอำนาจรับผิดชอบหนึ่งการตอบโต้ทางนิวเคลียร์ นโยบายใหม่นั้นนะครับมาท่ามกลางบรรดาความหวาดกลัวของยูเครนนะทำการใช้บรรดาอาวุธพิสัยไกลของตะวันตกที่จะโจมตีรัสเซีย ปูตินนะครับได้เสนอการเปลี่ยนแปลงใหม่ต่างๆต่อหลักนิยมป้องปรามนิวเคลียร์ของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าในเวอร์ชั่นที่ถูกแก้ไขปรับปรุงให้ทันสมัยของเอกสารนั้น ความก้าวร้าวต่อรัสเซียโดยรัฐใดๆที่ไม่ใช่รัฐนิวเคลียร์แต่ด้วยการเข้าร่วมกับ หรือนะการสนับสนุนของหนึ่งรัฐนิวเคลียร์ ได้ถูกเสนอที่จะถูกพิจารณาเป็นการโจมตีร่วมกันของพวกเขาทั้งหลายต่อสหพันธรัฐรัสเซีย ในขณะ ที่นะครับในการตอบโต้นะครับ สหภาพยุโรปนะครับได้ระเบิดใส่การตัดสินใจของปูตินนะครับว่าไร้ความรับผิดชอบและยอมรับไม่ได้ รอยปี่แตกนั้นระหว่างพวกตะวันตกและรัสเซียนะครับกำลังขยายตัวนะกว้างขึ้นท่ามกลางบรรดาการเรียกร้องของเคียฟสำหรับการโจมตีต่างๆที่ลึกเข้าไปในรัสเซียยูเครนนะครับได้กำลังแสวงหาการอนุญาตจากบรรดาประเทศตะวันตกที่จะใช้บรรดาอาวุธพิสัยไกลต่างๆของพวกเขาทั้งหลายเข้ามาในรัสเซียนะครับฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นอีกพัฒนาการขั้นหนึ่งนะครับหลังจากที่ปูตินออกมาประกาศนะครับว่า รัฐใดก็ตามนะซึ่งอาจจะไม่ใช่รัฐนิวเคลียร์ยกอย่างเช่นยูเครนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีการเข้าร่วมหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากชาติรัฐที่มีนิวเคลียร์อย่างเงี้ยอย่างหลายชาติในเนโต้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็รัสเซียจะสงวนสิทธิ์ในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อนพูดง่ายๆไม่ต้องรอเพลี่ยงพล้ำละหลักนิยมใหม่เขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาทาง อี ยู ก็แสดงความไม่พอใจนะแล้วคราวนี้ก็พัฒนาการต่อไปก็คือว่าทางโฆษกของเครมลินก็มาพูดถึงว่า ก็ก็เอกสารนั้นตีพิมพ์ออกมาอาจจะมีบรรอาจจะมีบรรดารายชื่อนะครับที่อยู่ในเป้าหมายการโจมตีนะครับของรัสเซียก็เป็นไปได้คำถามคือยูเครนอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ